ทำไปแต่เสียงอันนั้นบ้าง ไปหลุมใหม่ หลุมใหม่ใหญ่มากเลย แต่ราคา เดือดเหลือ 16 ผิดทางหรือเปล่า อ๋อ ผิดทาง ด้านใต้กับด้านบน ตรงนี้ ตรงนี้อีกหลายจุดเลยที่เป็นถ้ำใหญ่ๆ แต่ถ้ำตรงนั้นใหญ่สุดเพราะมีชั้นสอง พี่กายอยู่ด้วย เดี๋ยวคลิปพี่กายอยู่ อยากเล่น minecraft ไม่ โคตรยาก เราดูชั้นนี้ เอ้ย โย ฮะ อยู่ โอ้ ไปด้วย มาเนี่ย โอ้ โอ้โห พี่เอ็กซ์จะทำ บลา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  เห็นแล้วแปลว่า ต้องเตรียมของ เอาเป็นว่า รอบหน้าอาจจะได้แต่งของเพชร เพราะตอนปิดจอไปหลังจากเล่นอีกแป๊บนึงแล้วก็ไปเล่นเกมอื่น ก็เจอเพชรเพิ่ม อย่ามาเป็นเพชรประมาณสี่กอง ห้ากอง หกกองแหละ ไปดูก่อน เนี่ย เฮ้ย เพชรหกกองเลย เวลาพี่เล่นได้มาสอง หกกอง เอาไปทำชุดเกราะน่าจะได้เนาะ แปดกองอะ ก็ทำที่ขุดแต่ยังไม่ไปนรกเลยจะเชื่อ